แล้วบัดนี้เพิ่นเว้าว่า โอ้ย ว่าไปเอโกเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โดยโดยโดย
ทางท่านหมอใหญ่เพิ่นให้ไปเอโกอีกเทื่อหนึ่ง
โอ
แล้วไปบัดนี้เพิ่นเว้า
้
เอ้า น้ำคาวปลามันขุ่นแรง
อื
ขุ่นแบบบ่เห็นหยังเลยหั้นนะ
ม โดยโดย
แล้วเพิ่นว่าบ่ให้เมือเพิ่นว่า ข้อยสิให้เจ้าเกิดเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โอ้
เพราะว่าเราอยากคลอดมาแล้วเพิ่นบ่ให้มา
โดย
เพิ่นก็เลยใส่ยาตอนเช้าให้เลย
โอ
มาพอ้ดีประมาณสี่ห้าโมงจึ่งรู้สึกแบบปั้นท้องขึ้นมา
โอ้ อือ ๆ ๆ
ปั้นท้องขึ้นมาแล้วก็
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็มาหาทางแม่โป้งเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางเพิ่นได้คลอดลูกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็บ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพิ่นได้จักมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาทางเราก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่าอืมเพิ่นต้มน้ำร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกดฟางพางอยู่เนาะโอ้ยพี่น้องอ้าวประตูมันอยู่พี่บ่นะสบายดีเด้อ
ฮะ โอ้
อ้ามาเฝ้าบ่
มาเจอเบิ่ง
อืม
แม่คันว่าก็เกิดอยู่เวียง แต่ว่าแม่อยากให้สวรรค์
อืมมาเผาหมอกรรมนำเพิ่นจักมื้อแล้วเพิ่นมาอันคลอดนี่
เอามาเช้านี่นะ
อืมคลอดง่ายอยู่บ่
ฮะ
คลอดง่ายอยู่
ตอดง่ายติยังกิน
เออได้มานั่งดินั่งหัวนำเพิ่นเนาะ
โอ้ย
อืม
มาเบิ่งแย่งกันนี่แหละกันไก่กันผักหักเป็นลูกหลาน
แม่นแม่นเข้าหาเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอะสบายด
โดยสบายด
ี โอี้โดยโดยโดยคลอดมื้อใดอันนี้น่ะ
อั่น คันสิเว้าก็คลอดมื้อวันอาทิตย์เนาะ
อื
เพราะว่ามันเป็น
ม
สิบสองโมงปลายกลางคืนหั้นนะเป็นมื้อใหม่
โอ้โอ้โอ้ไล่กลางคืนบ่
แม่น ได้กลางคืน
อื มผู้ชายบ่คือผู้หญิงอันนี้
ผู้ชาย
ผู้ชายเจ้าไล่ลูกกกนั่นผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
อืมอันนี้ผู้ชายผัวเจ้าได้สบ่ได้มาบ่หรือว่าใด
มาแล้วเพิ่นค้างผ้า
โอ้แต่เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วบ่
เด้ เพิ่นกำลังค้างผ้า
โอ้เพิ่นอยู่ข้างนอกนี้
โดย
อืม
อันนี้ก็ ไปก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดดอก
อ้าว คือได้สบายแท้
ไปโรงหมอ บ่ เราไปแบบไปกวดซื่อซื่อ
โอ
คือมื้อวันพฤหัสเราไปกวด
้ โดย
ไปกวดแล้วเราก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปนอนเนาะ ทางสาวหล้าแบบมีหลายหลายคนบอกว่าไปกวดเบิ่งแหน่
โดย
แบบว่ามันเลยโดนแล้วหั้นนะ
เป็นห่วงเนาะ
โดย แล้วก็เลยไป ไปมื้อวันพฤหัสนะ มื้อวันพฤหัสไปแล้วบัดนี้ เพิ่นเว้าว่าน้ำคาวปลามันเหลือน้อย
โอ
แล้วก็มันขุ่น
้
แล้วทาง ทางหมอใหญ่เพิ่นอยากให้นอน
โดย ๆ
ทางเราผัดว่า อุ๊ย เรายังบ่ได้เตรียมเครื่องอิหยังมาเลยหั้นนะ
อ
เพราะว่าเรามากวดซื่อซื่อ
ืม
ก็เลยขอเพิ่นมื้อวันศุกร์แล้วจั่งไป พอดีมื้อวันศุกร์เราก็เตรียมเครื่องเตรียมของไป ไปก็บ่ได้เจ็บหยัง
อืม
เพิ่นให้ไปนอนฟังอาการเบิ่ง บัดนี้เรานอนฟังอาการแล้วบัดนี้เราก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยัง บัดนี้อยากขอมา
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นเว้าว่า โอ๊ย ว่าไปเอโกเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ทางท่านหมอใหญ่เพิ่นให้ไปเอโกอีกเทื่อหนึ่ง
โดยๆ ๆ โอ
แล้วไปบัดนี้เพิ่นเว้า
้
เอ้า น้ำคาวปลามันขุ่นแรง
อื
ขุ่นแบบบ่เห็นหยังเลยหั้นนะ
ม โดย ๆ
แล้วเพิ่นว่าบ่ให้เมือเพิ่นว่า ข้อยสิให้เจ้าเกิดเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โอ
เพิ่นก็เลยใส่ยาให้
้ โดย
คันบ่ใส่ยาก็ยังบ่ทันได้เกิดซ้ำสาวนวลเอ้ย
ๆ อื
เพิ่นใส่ยาเร่งคลอดให้
ม แบบอันเฮ็ดให้เราปวดบ่
แม่น
อืม
บัดนี้ พอแต่เพิ่นใส่มื้อ มื้อวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ตอนเช้า เพราะว่าเราอยากคลอดมาแล้วเพิ่นบ่ให้มา
โดย
เพิ่นก็เลยใส่ยาตอนเช้าให้เลย
โอ
มาพอ้ดีประมาณสี่ห้าโมงจั่งรู้สึกแบบปั้นท้องขึ้นมา
โอ้ เออ ๆ ๆ
ปั้นท้องขึ้นมาแล้วก็เจ็บขึ้นประมาณสิบสองโมงปลายเพิ่นก็เกิด เกิดมาก็เกือบ
เป็นจั่งใดล่ะ
อั่น แห่คล้องคอ
โอ
แห่พันคอจนแหล่เบิดสำนวนเอ้ย
้ อืม
จนเลือดบ่แล่นว่าซั้นซะ พอดีทาง ทางหมอเพิ่นผู้ ผู้ทำคลอดให้ เพิ่นว่าดีแล้วเอื้อยเอ้ยเจ้ามาทันแล้วว่ะ
โอ
คันบ่ซั้นก็บ่เหลือ
้
บ่ บ่ยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อื
เพราะว่าเด็กน้อยนี่แห่พันคอแล้วหั้นนะ
ม โดย ๆบ่ได้ลิ้นน่ะเนาะ
เพราะว่า แม่น เพราะว่าเพิ่นว่าแหล่เบิดแล้ว
อืม
เพราะว่าเกิด้มานี่ก็ทางแม่ก็ยังบ่ทันได้เห็นนะ
โอๆ ๆ
เพิ่นก็เอาแล่นขึ้นห้องอบเลย
คือว่าบ่ได้ผ่านี่นะ ออกธรรมชาติเลย
แม่น ออกธรรมชาติ
อื ม ดีแล้วซั้นเนาะ
แม่น ความจริงก็เด็กน้อยนะสามโลปลายเพิ่นก็บ่สิบ่ได้อบ แต่นี่เพิ่นเอาขึ้นไปอบ
อืม
เพราะว่าแขนอิหยังก็ช้ำเบิด หน้าอิหยังก็ช้ำเบิดแล้ว
โอ้ เออ ๆๆ
เราก็เลยว่า
มันคือช้ำเนาะ
เพราะว่าแห่คล้องคอแล้ว แห่คล้องคอแบบมันรัดคอหั้นนะ
อื ม โดย ๆ
ก็เพราะว่ามี มีผู้หนึ่งเตียงข้างข้างที่เขาไปคลอดนำกันน่ะ อันนั้นน่ะพันสามรอบ ลูกเพิ่นเสียชีวิตเลย
โอ้ สายแห่พันสามรอบ
แม่น ลูกเพิ่นก็เสียชีวิตเลยมื้อนั้นค่ะ
อืม
พอดีเราก็คิดย้าน อู้ ว่ะ เพิ่นว่าดีแล้วที่เจ้ามาทัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม แม่
เพราะว่าเพิ่นไปเอโกเพิ่นก็บ่เห็นเดะ
นๆ
เพราะว่ามันขุ่นแรงหั้นนะ เพิ่นเว้านะ
โอ้ โดย ๆ
ก็เลยว่าก็เป็นจั่งบุญเพิ่น บุญเพิ่นบุญเราเนาะ
แม่นบุญเพิ่น แม่น บุญแม่นำหั้นแหละ
แม่นเพราะว่า
บุญบารมี อั่น
เพิ่นว่าคันช้ากว่านี้แบบลูกเจ้านี่สิบ่ยังเดะเพิ่นว่า เพราะว่าน้ำกะบังหั้นมันขุ่น
อืม
แล้วเพิ่นไปเอโกเพิ่นไปส่องเพิ่นก็ว่าบ่เห็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โดยๆ อื อ โดย
เพิ่นว่าคันถ้าให้เจ็บท้องเองนี่บางทีมันมีสิความเสี่ยงหลายมันอันตรายหั้นนะ
อืม อันนี้คือแบบจักโลเกาะ
สามโลสอง
สามโลกับสองกรัม
โดย
อืม ถือว่าใหญ่เนาะ ถือว่าเก้า เก้าเดือนจัก อ่า อาทิตย์อันนี้
เก้า สิเข้าสิบเดือนยังอาทิตย์หนึ่งก็สิบเดือน
โอ้ โต เนาะ แบบนี้ก็เป็นเนาะคนเรา
<laughs>
อา
คันว่าถ้าคือว่าแหละ คันเราท่าแบบเจ็บเองก็คือสิเสี่ยงหลายอยู่
โอ้
อันนี้มีหลายคนแนะนำเราก็เลยอยากไปลองเบิ่งหั้นนะ
แม่นๆๆ แม่น ข้อยกายมามื้อนั้นก็ยังเห็นเจ้าถือพาอยู่
แม่น
โอ้ ยังบ่ได้บ่วะ
เราก็บางทีเราก็มีความคิดย้านแหน่ เพราะว่าเราเคยเจ็บในนี้แหละ เพิ่นว่ามันเกี่ยวกับสะแหงหยังหั้นนะ
อืม โดย ๆ
แล้วบัดนี้เราก็ลองไปเบิ่ง ไปเบิ่งก็พบว่าเพิ่นเว้าแบบนี้เราก็มีความย้านเราก็เลยไป
อืม
เพิ่นว่าฟังอาการเบิ่งคืนหนึ่ง
อืม
บัดเราก็ยังบ่เจ็บเราก็อยากมาเดะ เราก็ขอเพิ่นมาแต่เพิ่นบ่ให้มาก็ยังว่าไคอยู่
โดยๆ ก็ว่าแบบเราบ่เจ็บบ่ปวด
เพราะว่า
ว่าอยู่ไปก็หมดมัดเนาะ
แม่น อยู่ไปเราก็เสียเงินซื้ออยู่ซื้อกินืเนาะ
อือ อ มแม่น เสียเงินเสียคำ
เสียเงินเสียคำ
อันนี้อั่น เสียค่าคลอดเท่าใดซะ
ค่าคลอดน่ะบ่ได้เสีย แต่ว่าคันว่าบ่ได้เสียก็ส่ำเสีย เพราะว่าเราก็ให้เพิ่นกินน้ำกินในเราไปทางนั้นเราก็ยื่นทางนี้ก็ยื่นหั้นนะ
โอ้ให้ค่ามือให้หยังเพิ่นเนาะ
โดย เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งเรา
อืม
เราก็ยื่นเพิ่น คันเราบ่ยื่นก็เราย้านเพิ่นบ่เบิ่งเราหั้นนะ
แม่นแม่น น้ำใจเราให้เพิ่นหั้นแหละเนาะ
โดย เราก็ให้เพิ่น
คือว่าอยู่ไผเนาะช่วงนี้
แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาไผเข้า เพราะว่าอีกสองสามมื้อเพิ่นอยากให้เอาเข้า
อืม เอ้า
เพราะว่าเราหยิบเพิ่นย้านไหมละลายก่อน
โอ้ ซั้นบ่
โดย เพิ่นก็ยังบ่อยากให้กินร้อนปานใด
อ๋อเออๆ
เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อก่อนเด้อเพิ่นว่า
โอ้ ให้อยู่ธรรมดาก่อน
โดย ให้อยู่ธรรมดา ให้กินน้ำอุ่นไปก่อน
อืม ประมาณจักมื้อสิอยู่ไผนี่จึงสิออก
ประมาณ บ่ สิบเอ็ดก็เก้ามื้อนี่แหละ เพราะว่าคนก่อนนี่ก็ยังบ่จื่อว่าอยู่สิบเจ็ดคืนบ่หรือว่าสิบเอ็ดคืน
อืม
เพราะว่า
โอ
ตอนนั้นก็อ้ ยู่โดนเติบหั้นนะ
ต้องเอารถลงมาแม่นบ่
แม่น
อ๋อ เออ
ยังบ่แน่ใจ
ๆ บ่ได้ไห้ได้ร้องบ่
อันนี้คือกลางวันเพิ่นก็บ่สู่ไห้สู่ร้อง กลางคืนเพิ่นก็มีแหน่
โอ้ ประสาเด็กน้อยหั้นแหละเนาะ
โดย
เงียบนอนคักคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้
โดย เพิ่นหนาวเมื่อกี้แม่เฒ่าเพิ่นอาบน้ำให้
อืมเออ อาบน้ำอุ่น
แม่น อาบน้ำอุ่นให้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดยังบ่ทันได้อาบน้ำ
อา นอนคักส่ำ <chuckles> ผู้ชายหลังโล่งซ้ำเนาะ
อาบน้ำแล้ว
อ
อาบืน้ำแล้วเพิ่นก็นอนบัดนี้
ม <chuckles> เอ้า กินนมพุ่นบ่
โดย เพราะว่ายังบ่ทันมีน้ำนม
อา เจ้ายังบ่มีน้ำนม
โดย ยังบ่ทันมี
อืม ก็เลยให้กินนมพุ่นท่า
กินนมเพิ่นท่า
อื
แต่จักสิมีหรือบ่น้ำนมก็
ม
ผู้กกก็บ่ได้มีจักดี้สำนวน
อ้าว คือว่าจั่งซั้นเนาะ
ยังบ่มี
แม่คือตุ้ยอลุ่ยอยู่
ตอนกินน้ำร้อนน่ะมีอยู่ บัดลูกอ้าปากไข้ผัดบ่มี
อืม
ก็เลยเพิ่นก็ได้กินนมปุ่นมาเลยทางเอื้อย แต่ทีนี้ก็พยายามกินน้ำร้อน
เจ้าก็ลองกินน้ำร้อนดู๋ดู๋ แล้วก็ลองอาบน้ำ แล้วก็ฮาวนม ให้อันนั้น ล่อนมล่อหยังหั้นนะ
โดย
ให้น้ำนมออกเนาะ ถ้าว่ามีน้ำ อ่า อิหยังเกาะ น้ำใส น้ำ น้ำข้าว น้ำหยัง น้ำเดืองหั้นนะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ก็ดีคือกัน
โดย
ส่วนหลายก็อยากให้ลูกดูดน้ำนมแม่ได้ดีที่สุด
โดย แม่น
อืม
อันนี้ก็สิพยายามกินน้ำร้อน
แม่นแม่น มันก็สิประหยัดงบเราแหน่หั้นนะ เลี้ยงนมแม่นี่ดีที่สุด
อืม
เด็กน้อยมันก็สิแบบแข็งแรงหั้นนะ
คันสิเว้าก็เด็กน้อยกินยาก คันสิเว้าก็ เพราะนมเรามันเป็นนมปากปิ้งว่าซั้นซะ
อืม อ้าว สร้างว่า
แม่น แต่ผู้คันเราสิซื้อแบบเครื่องปั๊มมาปั๊มคือเพิ่นเฮ็ดหั้นนะ
ได้บ่
เพราะว่าเห็น
แต่ว่าปั๊มเอา
เห็นเพิ่นปั๊มในโรงหมอ ผู้บางคนเพิ่นแบบเกิดมาเพิ่นกินน้ำร้อนเลยหั้นนะ
อื
ให้เพิ่นปั๊มก็มีหั้นนะ
ม แม่นแม่น ถ้าว่ามีเครื่องปั๊ม ปั๊มเอาดีกว่า
โดย
เนาะ
เพราะว่าปั๊มเราก็ใส่เต้าเพิ่นดูดก็ได้
อืม
เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าให้กินนมเสริมแหน่ กินนมแม่แหน่ก็ดี
โอ้ โดย โดย กินนมเสริมเนาะ
นี่ ยังนมบ่เบ่งเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าว่านมแม่ อืมถ้าว่าแม่นมบ่แรงก็ไคอยู่เนาะ ยังสิกินนมแม่นำแล้วก็กินนมพุ่นนำ
โดย
อืม
มื้อนี้ก็ลมลม
ตั้งชื่อแล้วบ่นี่
ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อ
<chuckles>
ยังบ่ได้ตั้งชื่อ
สิใส่ชื่อหยังบัดนี้ <chuckles>
จักสิใส่ชื่อหยัง
ผู้กกชื่อหยังเกาะ
ชื่อแอดดี้
แอนดี้
ผู้เอื้อยชื่อแอดดี้
มีฮอลล่าบ่น้อ
<chuckles>
<chuckles> อืม พ่อเพิ่นก็รู้จักแต่ว่าเมียเพิ่นคลอดแล้วเพิ่นก็มาเลยเนาะ
อันนี้ก็มาด้วยความบังเอิญคือกัน
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
อั่น มื้อใกล้ ใกล้สิฮอดมื้อไปหาหมอน่ะ พอดีน้องชายผู้ไปเฮ็ดเวียกบ่าวน้อยน่ะ
โอ
เพิ่นโท้ร เพิ่นละว่า
โดย
อั่น พ่อมาเฮ็ดเวียกหยังวะ โอ้ ว่าไปตัดไม้ขนมันกับเพิ่นอยู่บ้านนั่นแหละว่ะ เออ อยู่พี้น่ะเพิ่นอยากได้คน
โอ
นะ ก็เลยโทรบอกให้ผัวลงมา
้
มาเฮ็ดแบบมันใกล้ใกล้หั้นนะ
โดยโดย
พอดีลงมาก็ว่าสิให้ไปเวียกหั้นนะ บ่ทันได้ไปซ้ำ พอดีทางโรงหมอแบบเราไปกวดมาแบบ
เออ
พอดีได้หอบไปโรงหมอเลย
โอ
ยังบ่ทันได้ไป้เฮ็ดเวียก
เจ้าบ่ได้โทรหาเพิ่น
บ่ได้โทร
อ้าว คือสำบาย <chuckles> เออ
<chuckles>
มาแบบบังเอิญกล่อมใจพ่อมาบ่เนาะ
โดย
<chuckles>
พ่อเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเวียกอยู่พี้
เออ
มันใกล้แหน่ ยังบ่ทันได้เกิดก็
เออ แม่น ๆ ๆ
พอดีมาผัดประสบว่าเจ้าของไปกวดมาแล้วเพิ่นให้ไปเฮ็ดคลอดเลยหั้นนะ
โอ
ก็เลย
้
พ่อก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซ้ำ มาก็เลยพากันไปโรงหมอเลย
อืม ก็บ่ติเจ้าแหละเนาะ บ่เจ็บบ่ปวดมันก็คือว่าแหละ
โดย
เราก็ดาย
โดยบ่เจ็บบ่ปวด คันว่าสิหาให้คลอดเองก็ยังบ่ได้คลอดดอกสาวนวล
เออ แม่น ๆ ๆ ถ้าบ่ใช้ยาชวนเบ่งเนาะ
มาก็สิยังปุ้งคือเก่า
<chuckles> อา สมท้องใหญ่เดะนี่ จะต้องรัดท้องลงเดะหั้น
อือ
ท้องยังใหญ่อยู่เนาะ
ยังใหญ่
อืม โยกอยู่บ่ปกติ
โดย ก็โยกแหน่
อืม
ตอนคืนที่เกิด
โอ
เกิดทำอิฐน่ะ
้
มัน มันปั้นหั้นนะ
โอ
มันรู้สึกมัน้ปั้นแรง
โดย โดย
อันนี้ก็เราก็ซื้อ อั่น หม้อน้ำต้มไปต้มกินมื้อคืนนี้
โอ
ต้มน้ำอุ่นกินก็คือว่าไคไคแหน่
้ โดย
ทีแรกเราก็เจ็บจน
อืม
จนว่าสิย่างบ่ได้พู้นแหละ
โอ้ มันรัดบ่
แม่น มันรัดแบบว่า
อืม
เจ็บท้องรัดเลือดแหน่เพิ่นว่า
แม่น ๆ ๆ ๆ รัดเลือด
แม่น
เออ กินน้ำอุ่นเรื่อยเรื่อย
แม่น กินน้ำอุ่นก็คือรู้สึกว่าไคไคแหน่ย่างได้
อืม
ทั้งมื้อวานนี้คันว่าสิขอเพิ่นออกก็คือสิบ่รอดว่าซั้นซะ ย่างก็คือสินั่งรถก็บ่ได้
อืม เอ้า หลังจากคลอดแล้วอยู่จักคืนซะนี่
อยู่คืนหนึ่ง
คืนเดียว
แม่น
อืม เพิ่นก็สิถามอาการเราหั้นแหละเนาะ วินหัวบ่ เออหนักหัวบ่
เวียนหัวบ่ แม่นย้านเป็นวิน
อืม
ย้านเราเป็นวินไง
แม่น แม่น
แต่มื้อวานนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บแรงหั้นนะ คือเจ็บแรงก็เลยอยู่ก่อน ทางท่านหมอ
เตียงเพิ่นก็ห่อมอยู่เดะนี่เนาะ
อืม
ซื้อเอาบ่
บ่เตียงเพิ่นซื้อให้
โอ้ โอ้ ๆ คัก ๆ ๆ แต่ว่าอันนี้แหละเนาะ หอมเนาะ
แม่น
อืม
บ่เตียงเพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นมาเซอร์ไพรส์มื้อน่ะ <chuckles>
เออ <chuckles>
เพิ่นซื้อมาให้
มาเตรียมรอคลอด
แม่น
อืม
บ่เตียงซื้อเตียงมาก็ว่าโดนโดนแล้วก็ยังบ่เกิดเพิ่นว่า อ้าวว่ะ
<chuckles> เพิ่นยังบ่ฮอดมื้อเพิ่นออกให้เนาะ
ได้อั่น ได้คะแนนแล้วยังบ่เกิดอยู่เนาะว่ะ
อืม สบายดีทั้งแม่เด้อ
เพิ่นบ่อยากได้ยินดอกเพิ่นว่า
เออ เบิ่งน้ำร้อน
สบายดีเพิ่นแหน่แม่ สบายดี
<chuckles>
สบายดี
โดย โดย
เพิ่นบ่อยากได้ยิน ไปโรงหมอก็ท่านห้มอเพิ่นว่า
โอ โอ
ท่านหมอเพิ่น้ว่าเว้าหยังก็บ่ได้ยินเพิ่นว่า
ยโดยๆบ่เป็นหยังเออ อืม ไคอยู่ซะแม่ครัวดีอยู่
ใหญ่โพด
อืม
เอาเอาจอกแม่ เอาจอก เรามีจอกอยู่เทิงเรือนนะ
อืม
อยู่ในตู้นะ
โอ้ ใหญ่โพดเนาะ
อืม พอดีตักน้ำอาบ อะไรตักน้ำอาบ
อืม แม่ก็มานอนนำกันนี่บ่
เพิ่นก็สิมามื้อนี้ แต่เพิ่นมาเผาเรือนเดะ เพราะว่าเราไปนอนโรงหมอเพิ่น้เลยมาอยู่นี่
โอ อืม เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ที่จริงเพิ่นก็อยู่นำกัน
อืม โดย ๆ ต้มน้ำซื่อซื่อบ่ คือว่าต้มน้ำใส่บาตรใส่หยัง
ต้มน้ำกินหากยังบ่ทันได้เอาหากไม้มาใส่
อืม ใส่
หักไม้หักไม้มาใส่น้ำ
เออ
แม่น มันบ่แซ่บเดะ จะซดน้ำล้าล้า บ้านจอดหั้นเดะ
ยังบ่ทันได้ให้ ให้เพิ่นไปซื้อ
อืม เจ้าซื้อบ้านจอดเด้อ มาต้มกิน
โดย
อันของแม้วเขาขายหั้นเดะ เป็นหัวแดงแดงหั้น
เพราะว่าหากะมาจักหน่อยก็สิให้แม่เพิ่นไปซื้อ
มาเจ็บตนเจ็บโต อืม
แม่เพิ่นไปซื้อ
แม่น
เพราะว่า
เจ็บตนเจ็บโตเรากินก็ไคเดะ
ถ้าให้ผัวไปซื้อเพิ่นก็ยังบ่ให้
เบา เป็นยาดี น้ำแดงหอม
กิน กินได้ค่ะ กกหญ้าแพรกใหญ่
บ่
ตาเคยกินน้องไอดี คันว่าหยังเพิ่นว่ากะหนูทองอิหยังน่ะกินบ่ได้
อืม
เพราะว่ามันรู้สึกแบบมันหวานโพด
โดย โดย
มันเคยยานางแดงก็คือว่ากินได้แหน่
อืมก็มีบ่แถวนี้เคยยานางแดง
แบบ บ่มี มีแต่ไปซื้อ
โอ้ ซื้อเอาเนาะ
โดย ไปซื้อพู้นแหละ ทางโรงหมอแขวงเราพู้นแหละ
อืม
เราก็บ่ได้ซื้อมาเตรียมไว้หั้นนะ
ไกลอยู่ซั้นเนาะ อืม
โอ๊ย หัวเข่า
<chuckles> ทุกข์ยากไปยากเนาะ ตู้ก็ อืม ส่งเสื้ออิหยังครบแล้วบ่ เสื้อเสื้อเพิ่น
อันนี้ เสื้อเพิ่น ส้งเพิ่นเอาให้ อันนี้ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวลูกเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นเอาให้
แม่น ลูกเพิ่นใหญ่เพิ่นเอาให้
อืม อืม อะ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็มาเยี่ยมมายามเพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย ยินข่าวยินข่าวว่าเพิ่นคลอดลูกเนาะ ถือว่าดีใจนำ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกพ่อพี่น้องเอ้ย <chuckles> หลายคนก็คะนิงเนาะ
ลุ้นมาหลายเนาะ
หลายคนก็คะนิงว่า โอ้ย ท้องเพิ่นใหญ่พ่อพี่น้องก็คือนั้นออกแท้ว่าซั้น อา ก็ถือว่าปลอดภัยแข็งแรง อะ จั่งใดก็มื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมมายามอีกเนาะ โดยก็
ขอบมกขอบใจสาวนวลหลายๆเด้อที่มาแวะเยี่ยมมายามมื้อนี้เนาะ
โดย <chuckles> โดย อยู่ดีมีแรงเด้อ ให้มั่งให้มั่ง
ปลอดภัยแล้วบัดนี้ค่ะ
โดย โดยโดย
โดย
อะ จั่งใดก็กลับก่อนเนาะ
ขอบใจหลายๆ โดย
โดย อะ สบายด
โดยสบายดี
ี โดย โดยพ่อพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยทางเราก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางแม่ปุ้งเพิ่นอ่าได้คลอดลูกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางเราก็ได้มาเยี่ยมมายามทางเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แวะเวียนมาเบิ่งเพิ่นเนาะก็เพิ่นก็ได้ลูกชายพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นตาฮักตาแพงเนาะอ่าเพิ่นก็ตุกปุ้ยอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย โดยฮะค่ะสำหรับคลิปนี้ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสนวนเด้อพ่อพี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อพี่น้องเอ้ย โดยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี